บทสาธยายธรรม เรื่องมาตุโปสกสูตร เมื่อการเลี้ยงดูบิดามารดา คือการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ ที่มาพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค พรามณสังยุต อุบาสกวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นบทสนทนาที่อบอุ่น และให้ข้อคิดอันเป็นมงคลอย่างยิ่งยวด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ประกาศถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการเลี้ยงดูบิดามารดา ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ พระสูตรนี้มีชื่อว่ามาตุโปสกสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่ามาตุโปสกะ แปลว่าผู้เลี้ยงมารดา เมื่อรวมกันแล้ว มาตุโปสกสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยพราหมณ์ผู้เลี้ยงมารดา หัวใจของพระสูตรนี้คือการยืนยันและสรรเสริญคุณค่าของความกตัญญูกตเวที ว่าเป็นกิจที่ควรทำอย่างยิ่งยวด และเป็นบ่อกเกิดแห่งบุญกุศลอันไพบูลย์ ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ที่ปฏิบัตินั้นได้รับการสรรเสริญทั้งในโลกนี้ และเมื่อละโลกไปแล้วก็ย่อมได้ไปบันเทิงอยู่ในสวรรค์ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในวันหนึ่ง มาตุโบสกะพราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค และหลังจากที่ได้สนทนาปราศัยกันพอสมควรแล้ว พราหมณ์นั้นก็ได้กราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพเจ้าแสวงหาภิกษาโดยธรรม และเมื่อได้มาแล้วก็นำไปเลี้ยงดูบิดามารดา ข้าแต่ท่านพระโคดม การกระทำเช่นนี้ของข้าพเจ้า ชื่อว่าเป็นกิจที่ควรทำหรือไม่ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสรับรองว่า อย่างนั้นแหละพราหมณ์ ท่านทำเช่นนี้ ชื่อว่าเป็นกิจที่ควรทำโดยแท้จริง ผู้ใดแสวงหาภิกษาโดยธรรม แล้วนำไปเลี้ยงดูบิดามารดา ผู้นั้นย่อมได้บุญเป็นอันมาก จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงพระคาถาขึ้นว่า สัตว์โลกผู้ใดเลี้ยงดูมารดาหรือบิดาโดยธรรม บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้เอง เพราะการปรนนิบัติในมารดาบิดานั้น และเมื่อเขาละโลกไปแล้ว ย่อมบันเทิงอยู่ในสวรรค์ เมื่อได้ทรงสดับพระพุทธดำรัส อันเป็นการรับรองและสรรเสริญคุณงามความดีของตนเช่นนี้แล้ว มาตุโปสกะพราหมณ์ ก็ได้บังเกิดความปิติยินดีและความเลื่อมใสอย่างสุดซึ้ง และได้กราบทูลแสดงตนเป็นอุบาสก ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เรารู้จักคุณค่าของบุพการี และไม่ละเลยหน้าที่ของบุตรธิดา ขอให้เราจงระลึกอยู่เสมอว่า บิดามารดานั้นเป็นดังพระอรหันต์ในบ้าน เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐที่สุดที่เราจะพึงทำได้ การปรนนิบัติเลี้ยงดูท่านด้วยปัจจัยสี่ที่หามาได้โดยสุจริตนั้น คือการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ และให้ผลลานิสงส์อันไพบูลย์อย่างแท้จริง เป็นหนทางที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้